สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สายฝอ รอรักนะคะ โดยเฉพาะคุณพี่ๆนะคะ คนที่อายุมากกว่าป้าโอ๊ตนะคะ 50 ขึ้นไปโอละ50 ต้นๆนะคะ สายฝอรอรักสักคนหนึ่งนะคะ พี่ๆภาษาอังกฤษต้องสื่อสารให้ได้ก่อนนะ แล้วเราก็เริ่มหากันนะคะ ไปหาที่ไหนดีล่ะ หาที่ออนไลน์นี่แหละค่ะ ใครที่ไม่อยากออกไปข้างนอกก็หาออนไลน์ ใครที่อยากออกไปข้างนอกบ้าง สถานที่ที่จะไปหาฝรั่งเนี่ยนะ เป็นสถานที่อโคจรที่มีฝรั่งมาเยอะแยะ ไม่แนะนำนะคะ เพราะพี่ๆจะไม่รู้เลยว่าฝรั่งที่พี่จะไปเจอเนี่ยเขาดีไหม เขาหลอกไหม หรือยังไงนะคะ เพราะฝรั่งที่อยู่ตามสถานที่อโคจรท่องเที่ยวต่างๆ เขาตั้งใจมาเที่ยว เขาไม่ได้ตั้งใจมาหาเมีย <laughs> หาออนไลน์กันไปก่อนนะคะ เป็นช่องทางที่แนะนำ มากที่สุดนะคะ เมื่อพี่ๆภาษาอังกฤษได้สื่อสารได้ก็เข้าไปติดต่อเลยค่ะ ไม่ต้องนึกถึงว่าฉันสวย ฉันไม่รวย ฉันการศึกษาไม่ดี ฉันมีงานมีการทำ เอ๊ะ ฉันต้องเลือกฝรั่งแบบไหนดี อย่างนี้ต้องนึกนะคะ ฉันไม่มีงานทำ ฉันอยากได้ฝรั่งที่มีเงิน ฝรั่งที่มีเงินในเว็บเดทจะมีจริงหรือเปล่า คำถามต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ เก็บเอาไว้ในใจ แต่อย่าเอามาเป็นข้อจำกัด ให้เริ่มต้นหาฝรั่งนะคะ เมื่อพี่ๆอยากได้ พี่ๆก็ต้องลงมือทำนะคะ ภาษาอังกฤษสำคัญสุด เมื่อสื่อสารได้สิ่งต่างๆจะค่อยๆชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นในคำถามที่พี่ๆมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร หากพี่ๆอยากให้ใครสักคนหนึ่งรับฟังและช่วยคิด โป๊ตอาสาเป็นคนคนนั้นนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนไม่ได้ทำฟรีนะคะ ไม่ได้ทำฟรี แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธคนที่ไม่ให้เงินนะ ใครอยากให้ปรึกษาแบบลึกซึ้งใกล้ชิด <laughs> ไม่ใช่คำว่าลึกซึ้งแบบใกล้ชิดนะคะ ติดต่อกันพูดคุยกันเปิดอกกัน ได้ทุกเวลาที่ เราตื่นพร้อมๆกันนะคะ หมายถึงเราไม่ได้นอนหลับ เราไม่ได้ติดภารกิจอะไรแล้วเราคุยกันตรงกันได้ เสียเงินเป็นรายปีนะคะ ใครที่ไม่อยากเสียเงิน อยากปรึกษาเป็นครั้งเป็นคราว ยินดีเหมือนกันนะคะ เข้ามาในไลน์กลุ่มแล้วฝากข้อความถามได้นะคะ ใครที่อยากใกล้ชิด เสียเงินมาและจะพาไปในกลุ่มที่เสียเงินตรงนี้นะคะ ทั้งถามทั้งช่วยทั้งดูทั้งจี้ตูดพี่ๆเลยนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความตั้งใจ ให้แน่วแน่ว่าฉันจะต้องมีสามีฝรั่งเนี่ยแหละ ภาษาอังกฤษฉันก็ มั่นใจมากน้อยก็ไม่ว่ากันนะคะ ขอให้มีความมั่นใจไว้ก่อนนะคะ ที่เหลือ เราช่วยกันดูค่ะ ขอให้โชคดีแล้วเราคุยกันนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้ทุกสิ่งสรรนะคะ โอ๊ตอ่านทุกคอมเมนต์และจะตอบให้เท่าที่ตอบได้และอยากตอบ และเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ได้ด่ากันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ